อร่อย อร่อยมากเลยเนี่ย ไหนทำให้ดูนี่อร่อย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  น้องกันไม่เจอฉันไม่หมดเลยไม่เหลือหรอก อร่อยจนจะ จะออกกี่โมง เอาไม่รายการสิ อร่อยจนจะกินเพื่อนแล้วนี่ อร่อยจนจะอุ้ย ลืมปาก อร่อย
นี่ครูจะเอาลง YouTube ไว้ พอเราถึงชั้นป ห้า ป หก ก็มาดูภาพเก่า
ความทรงจำ
อ่าความทรงจำความทรงจำสมัยนั้นฉันเป็น leader
กินไหมคะอร่อยนะคะกินไหมคะ กินไหมคะอร่อย
ตอนนี้หนูก็โตขึ้นแล้ว ตอนนั้นลูกอยู่ชั้นอะไร ตอนนั้นที่ลูกเป็น leader น้อยอ่ะ
ตอนนั้นเป็นเบอร์สองตอนนี้ปสาม
เดี๋ยวถ้าทานข้าวเสร็จก็ไปซื้ออะไรได้ตามสบาย